ตึ้ง ตึ้งตึ้ง
โอ้เจ๊ เมื่อกี้พี่ให้แพ็คเพิ่มอย่างอย่าง พี่แม่พี่แม่ไอพี่แม่ห่อเชิ้ตเชิ้ตกระทิงให้ลูก เดี๋ยวหมดก่อน
น่ารักจังเลยอ่ะ
เสื้อยืดแขนยาวป้ายโลก อ่ะเปิดให้แล้วนะ พี่พี่ คือขอกันมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เปิดให้แล้วพี่ พี่เจนอย่าลืมดู เม้นให้หนูด้วยนะ
พี่อีกแล้วเหรอ
ค่ะ
โอเคครับ
คืออย่างนี้ รุ่นเนี้ยมันมีเหลือไม่มากเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่วะจำไม่ได้ เปิดรีวิวเสื้อยืดแขนยาว ใครจะเอารีบ
สวยเนาะ
รีบเลย รีบสั่งเลยเพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
เฮ้ยนี่นี้ออกแล้วนี่ดีว่ะออกข้างๆอ่ะ
อืม
ออกแขนข้างอ่ะ
โอเค
เออ
จริงนะความจริงอะ
พวกนี้ออกแขนข้างดีมากเลยอ่ะ
จริงๆว่าจะไม่เปิดไม่เปิดแล้วเพราะว่าของเหลือน้อยแต่มีคนขอมา
หล่อเวอร์
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยก็คือเอาจริงๆแบบสั่งกันได้เลย น่าจะเปิดได้แค่ทีเดียวนี่แหละน่าจะหมดแล้ว น่าจะไม่มีแล้วพี่สต็อกหมดแล้ว ใครจะเอารีบเอาจ้าหมดแล้วหมดเลย พันเก้าหมดแล้วหมดเลยนะเกรด บี พี่
ไม่ออกว่ะ
อืม
พ่อขายปะ
อืมก็ใส่ไปแค่
เออ
ได้ไหมเจน เจนว่าอะไร
เปล่าอันนี้แต่นี้ก็ยังดีหน่อยเนาะแม่เนาะ
ไหน
เนี่ย
เอออันนั้นมันเออทำไมวะอ๋อใส่ไม่ได้มุกเครื่องนี้ใส่ไม่ได้
เออ ดูดิ
ถ้าใส่แล้วมันจะดูเป็นขาวดำทันที
เออนี่ยังมองเป็นนี่หน่อยเนาะ
อืมเนี่ยฉันไม่ได้ใส่อันนี้คือกดแบบ
เออ ก็ดีแล้วแหละ
อืมใส่
กดแบบไม่ใส่
เพราะอันนั้นมันน่ากลัวมากจริง
อย่างเดียว
ว่าบาปสูง
เอาจริง
เฮ้ยแต่ป้ายเนี่ยเด็กสเก็ตเด็ก street เนี่ยเนาะ
อืมมันออกลายแบบ
ถูกใจแล้วนะบอกก่อน ถูกใจสิ่งนี้เลยถูกใจ
เออสวยดี
ถูกใจสิ่งนี้ นี่อะไรนี่ ปาวะ
สิบสามสิบสามหนึ่งสอง
อืม
อุ้ย โอ้ย
หน้าใหญ่
ได้เหรอ
กินหน้าใหญ่ ไม่หลับนะ
อุ้ยแต่รูปนี้ออกดีอ่ะใครอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะขอดูหน่อย
อ๋อไม่รู้แหละพี่คนที่ขอมายังไม่รู้ เขาทักทุกวันเลยก็เห็นใจอยู่
แล้วบอกเลย
<laughs> เปิดหน่อยเปิดหน่อย
ถุงถุงนี้พี่ก็ว่าอยู่เองไม่เอามาให้พี่วะ
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
เสื้อยืดคอปกห้าสี่ขึ้นมีไหม
อุ้ยกระสอบนี้ออกแบบนี่ดีอ่ะใหญ่โตใหญ่สุดเลย
ไม่มี
ฮะ
เสื้อยืด คอปก เสื้อเสื้อคอโปโลหรือเปล่าพี่ถ้าเสื้อคอเสื้อโปโล
ใช่ โต
oversize มีนะแต่ว่าจะอกห้าสิบสี่ขึ้นไหมนั่นคือไม่ไม่ไม่แน่ใจไซส์อาจจะประมาณ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ประมาณนี้
กระสอบนี้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันเก้าค่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะรับได้เลยนะ เขาจะเอานี้เขาจะเอาหัวหัวเขา
พี่บอกเองนะ
เออหัวหัว หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ใครรับพิมพ์รับ ไม่ไม่รวมค่าเดินทาง เป็นเอ่องานแบบ งานเซลล์นะหมดแล้วหมดเลยนะพี่ไม่เหลือน่าจะเหลือนิดเดียวละเหลือเหลือไม่เยอะละ ใครขอรีวิวมาทันก็เอาเลย จัดไปค่ะยืดแขนยาวป้ายโลก SAL เกรด B หนึ่งพันเก้าร้อย นะจ๊ะ ตัวแรกดูแขนนี่ โหสวยๆเลยรุ่นนี้ไซส์คละนะคะ นี่ S M L X L นะ ใครหาแบบ ถูกๆเอาไปเลยจ้ะเอาไปซักเอาไปรีด เพิ่มมูลค่ากันด้วยนะคะเพราะมันนางเป็นเกรด B นะ นางเป็นเกรด B ค่ะ มีแขนต่อด้วย จริงก็ใส่ได้ทั้งชายและหญิงแหละพี่
นี่คือออนไลน์
จริงมันใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะ
กิโลคะ
สี่ห้าจ้ะสี่ห้า
สามสิบสี่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ น่าจะ oversize ไปเยอะ
พี่ก็คือหนูอ่ะมีขายเสื้อโปโล oversize อ่ะ
ที่สุด
เสื้อโปโล oversize พี่เอาทักแชทเลยหนูจะส่งหน้ากระสอบให้ดูเพราะหนูไม่ได้รีวิว เสื้อโปโล oversize กระสอบเสื้อโปโล oversize ค่ะ สองพันห้าร้อย ค่ะเสื้อโปโล oversize นะถ้าจะดูก็ทักมานะ นี่ ไซส์มันก็อาจจะ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นั่นแหละ โปโล oversize มันก็อยู่ประมาณนั้น ไปจ้ะ อืม สวยๆเลยหัวผ้า ก็จะมีให้ลุ้นนะคะ ต้องเอาไปลุ้นนะ ออกมากออกน้อยยังไงก็คือต้องลุ้นถ้าเป็นหัวค่ะ หูซิม ซักรีดจะได้สวยๆนะคะ
อืมเนี่ยตัวอะไรนะ สีแดงๆอ่ะ
ไซส์ตั้งแต่ S เลยนะ
เอลโม
S M L เอ็กซ์
เอล โม
แอล
ที่หนูมาตัวสีแดงๆ
รุ่นนี้ไซส์รวมนะ
เอลโม ดิสนีย์ เอลโม
อืมกันนะ อุ้ย สกรีนสวยๆ ก็คัดก็แยกเอานะ นี่
อุ้ยมุกมุก
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ละใครนี่เข้ามาสนใจฮะไอดี
คืออะไร อ๋อ อีมิด อุ้ย
เออ
มาทุกวัน
ว่างเนาะ
บล็อกเป็นร้อยคนแล้วก็ยังมา ฮึ เดี๋ยวไปบล็อกแม่งก่อน โอ้โห ไป ไปซะ ไปซะ <laughs> มา
ไม่ใช่นะคนบอกลูกค้าคนที่
มาทุกวันเลย
บอกให้
บล็อกมันแล้ว ไปซะ มันมาทุกวันเลย
เอลโม ของไหม
ระวังกันด้วยนะทุกคน อีตำรามาแปะให้ทักหามันเนี่ย มันคือมิด อีมิด แล้วมันชอบใช้รูปโปรไฟล์ผู้หญิงสวยๆนะ เออ ใช่เลย
ตัวอะไร
มันก็จะมาบอกว่าทักหามันหน่อย
คนเข้ามาดูเยอะมากเลยดูดิ ร้อยกว่าแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคน ระวังมิดกันด้วย
สี่สิบห้าโลมีประมาณกี่ตัวฮะ
บล็อกมันทุกวัน บล็อกมัน มันมา บล็อกมันมาแล้วก็บล็อกมัน รุ่นนี้เหรอ ใช่ไหม
อ๋อ
ประมาณร้อย
อืม
แปดสิบ ร้อยเก้าสิบตัวบวกลบ อันนั้นเขาโชว์ไปแล้วใช่ปะ แดงๆอ่ะ
อืม
หุยเธอสองตัวนี้เก๋เวอร์
ใช่
รับได้นะ
แต่กระสอบหนูออกแบบนี้ไม่ดีนะ
นี่ คือวัยรุ่นเมกา สองตัวนี้วัยรุ่นเมกามาก
แต่ว่าออกใหม่ตอน
วัยรุ่นเมกามากเลย
อืม
เฮ้ยหล่อว่ะ ใครชอบกระสอบนี้พิมพ์รับรับกระสอบรีวิวมา หรือจะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองก็ได้ ก็ต้องไปลุ้นลายลุ้นแบบเองนะ เพราะว่า
อันนี้แดง
มือสองแบบละตัวเด้อ
อืม
นี่มีแขนต่อเนี่ย หล่อว่ะ โอ้ หมาใหญ่หมาใหญ่ ไปซักรีดอ่ะดีเลย ถูกมากนะพันเก้า มันลดอ่ะ
กระสอบเนี้ยจริง
อืม H
จริงเดี๋ยว
ใครใส่ไม้แขวนอะไรไว้อีกเปล่ามาให้พี่เลย อุ้ย เท่อะโคตร street เลยอะเขียวเนี้ย เนาะ
เดี๋ยวมะนาว
O O P เหรอ สเก็ตเหรอ
ใช่
เอ๋วะ
ซาร่าเมดเลย
อืมแบบ ความแบบ เอ้ย ใครรับเอาเลยนะ เทเวอร์ ชอบเขียวนี้อ่ะ สวยอ่ะ อันเนี้ยที่โชว์เนี่ยก็คุ้มแล้วนะ ที่โชว์อยู่เนี่ยก็คือคุ้มแล้วนะ แล้วได้ทั้งกระสอบไปอีกอ่ะ อุ้ยมิก เฮ้ย ป้ายห้อยหล่อๆเลย นี่ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะเอาจริง มีทั้งสีพื้นแล้วก็มีทั้งลวดลายนะคะ สีพื้นและลวดลายเลย นี่เท่อะ เด็กเก็ตเด็กเก็ต
บอกพ่อไปลอง
ไซส์มีตั้งแต่ S M L X L นะ เดี๋ยวจะโชว์ข้างหลังก่อน เดี๋ยวแขวนข้างหลังก่อน เดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัวนะ ใครรับเอาเลยเด้อ ใกล้หมดแล้วนะบอกเลย ใกล้แล้วจริงๆ เพราะว่า ดูเลยนะเนี่ย ไหนดี หมดแล้วหมดเลยนะรุ่นนี้นะ
ดีคุ้มกว่า อืม
เราไปซื้อเก็บ ซื้อตุนกัน ใครรับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวเลย
ใครรับมากพี่มาสวยมากเลยนะ
เนอะ
ไม่มีใครรับหรอ
ดีอ่ะ
มันใหญ่โตมโหระทึกมากเลยนะ
พ่อลูกค้า
โทรหาป้าป้าก็ไม่ขายด้วยช่วงเนี้ยอยากได้เลย พี่เอาเดี๋ยวดูหัวผ้าก่อน
ต้องรีดถ้ารีดแล้วสวยมากเลย
แล้วพี่เดอ้าวในนี้ไม่มีคนคุยเลยเหรอ
อืมไม่มีใครสวย
ลูกค้าอากาศดีลูกค้ายังไม่ตื่น
อากาศดีก็นอน อืม ถ้าปิดพัดลมมันจะมี
ต้องเอามาทางนี้
อากาศไหม
เอามาทางนี้นิดนึงเลย
อืม ลมแรงมาก
โอเคครับ
โชว์ให้ดูทุกตัวเลยใครชอบใครรักก็จัดเลยนะ
พื้นก็มีลาย
โอ้สวย
นี่
วาย ทู เค ก็ใส่ได้นะตัวเล็กๆเด็กสเก็ตเด็ก
ใช่
วาย ทู เค แล้ว ใช้สีส้มกับนี่ สวยเลย อืม ไซส์ไม่โอเวอร์ด้วยไซส์ดีด้วย
ทำไมในนี้ไม่เห็นนะเธอเข้าดูในนี้บ้าง
เท่าไหร่คะ
อืม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์จ้า
ไหม ไหมพรมบางเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะพี่ ผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคาร์ดิแกน
ไหนไหนไหน
ใช่แต่ไหมพรมบางเราไม่มี
แฟชั่น
แฟชั่นเหรอ
โอ้ย
เออก็หล่อ
โอ้ยก็หล่อลูก
ยังไงก็หล่อ
นี่แขนต่อเด็กแบบ ไม่เคย
ก็บาง
แต่ผ้าบางใช่เป็นเหมือนผ้าสลาฟอะ
อืม
แต่หล่อนะ
ได้เลย
เนี่ยแขนต่อแบบเนี้ย
ก็สวย
เอ็กซ์เพรส
ใครจะรับรีบรับนะ
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณกี่ตัว
อุ้ย ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบบวกลบ ผ้ามันไม่หนาผ้ามันเป็นบางนะแล้วก็
อืม
ไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากนะรุ่นเนี้ย ไซส์ไม่โอเวอร์เลยไซส์แบบพระตั้งแต่ S เลยอ่ะอืม
ใส่กำลังดี
เฮ้ย
รับหรือยังรีวิวเนี่ย
ยังเลยลูกค้า ไม่เห็นเหรอข้างหลังอะลูกค้าเห็นยัง
ไปไหนกันหมด
ตรงนี้หล่อมากเลย
จะรับก็รีบรับเลย อยู่ไม่นานนะนี่
ใช่แล้วมันราคาแบบ
งาน
ราคาเบาอ่ะพี่
อยู่แป๊บเดียว คือในนี้ไปไหนกันหมด
ฉันว่าในเนี่ยเธอเข้าผิดถูผิดปะ
ถูก
เพราะในนู้นมันเข้ามาเต็มแล้วอะในนู้นมันมี
ถูก ถูกไหนถูกเออ
ถูกแล้วเหรอทำไมในนี้มันคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ ข้างหน้ามีนะ
อืม
ข้างหน้าเนี้ยมีนะ
อืมใช่ถูกแล้วใช่ใช่ใช่
แต่ในนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย
ไม่มีใครเห็น โชว์ให้ดูหมดเลย อืมลายทางแบบ
มี
ส่ง ดูนะ ใครเอายัง ใครจะสั่งสั่งมาเลยนะ วันเสาร์ก็ส่งนะ ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพจ้ะ กรุงเทพ สวยอ่ะ
แล้วนี่ทำไมเออดู
ไหน
หนัง
น้องหมาเอ้ยนี่ไง ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นี่ไปได้
อืม ผ้าบางหล่อเลย
สีน่าสีมันสวยนะพี่
วัยรุ่นนะเนาะ
อืม
กระสอบกี่กิโลราคาเท่าไหร่
สี่สิบห้า สี่สิบห้าโลหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะ รับได้นะสวยนะเนาะ
ใช่ตัวเราแบบ
เออสวยว่ะ
ทีมบาส ทีมบาสเปล่า
เฮ้ยสวย เฮ้ย
ใช่กระสอบเนี้ยสวย
สวยว่ะ สวยสวย ใครเอารีบเอาเลย
เร็วพี่มา
เดี๋ยวขอสีส้มหน่อย เมียไอ้สีส้มให้พี่หน่อย
พอดีใช่ป่ะเนี้ย
อืม
ไม่ต้องขยับนะวิ่งต้องไป
อืม ดิ
อืมข้างล่างนี้
เนาะ
อืมแต่สีมันสดดี
ใครจะเอาอ่ะพี่ ใครจะรับแคปหน้าจอได้เลยเบนเอาเก้าอี้ออกให้หน่อย คือหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะน่าจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่สิบลูกละสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหลือไม่เยอะแล้วนะคะถ้าใครจะเอารุ่นถูกนะพันเก้าแต่ถ้าใครจะเอารุ่นแพงมันมีสักมันพันเก้าแล้วมันก็กระโดดไปสามพันสองเลยนะพี่ตอนนี้มันกระโดดไปที่สามพันสองเลยนะใครอยากได้รุ่นถูกรีบเอาก่อนสินค้าหมดนะคะ